สวัสดีครับครับวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้เป็นเคสที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง นะครับก็ วันนี้ก็ได้นำแพมเพิร์สนะครับแล้วก็มีสิ่งของเครื่องใช้นิดหน่อยนะครับเอามามอบให้ผู้ป่วยนะครับพอดีผู้ป่วยชื่อนายน้อยนะครับ ทุมแก้วอายุ หกสิบเอ็ด ปีนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับตอนนี้ก็เป็นโรคไทรอยด์นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเดินเหินหรือทำอะไรได้นะครับก็วันนี้ทางชมรม ผมได้นำตัวแทนนะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ตัวแทนท่านพระครูกาญจนสุตาคม นะครับเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับแล้วก็ตัวแทนท่านอดีตสมาชิกเขตจอมทองนะครับท่านจิรเสกข์วัฒนมงคลครับผมผมก็ได้เข้ามานะครับ เป็นตัวแทนนำสิ่งของมามอบนะครับแล้วผมก็ขอถามความรู้สึกนะครับอ่ะอันนี้อันนี้คือเป็นคนที่ประสานงานนะครับเข้าไปนะครับขอกับชมรมอ่ะ
ก
ความบอกความรู้สึกหน่อยครับ
็ขอบ ขอบคุณสองล้อใจบุญเกื้อหนุน อ่า
ผู้ยากไร้
ผู้ยากไร้ครับก็ คือว่าก็ดีใจแทนแทนญาติครับแทนอาแทนคนคนป่วยครับที่มีมีโครงการแบบนี้มี มีแบบว่ามีสายบุญสองล้อแบบนี้มาช่วย เหลือประชาชนครับ
แล้วก็ขอถามความรู้สึกนะครับผู้ดูแลแฟนผู้ป่วยนะครับว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับลองบอก
ดีใจมากค่ะดีใจมากค่ะ
ดีใจดีใจอืม
ลองบอกดู
ดีใจที่ช่วยเหลือค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
แล้วก็อ่ะลุงอ่ะบอกความรู้สึกหน่อยว่าเกิดอ่ะแถวบ้านเราอะไรอย่างนี้ครับที่มีโครงการดีๆแบบนี้ที่ได้ช่วยเหลือกันอะไรประมาณนี้
อ๋อ
<laughs> ลุงลองพูดความรู้สึกหน่อย
เออ เราเราก็เป็น
เออครับ
สะพานบุญมาอะไรเงี้ย
ครับแล้วก็เป็นมาเป็นสะพานบุญอะไร
ขอขอบคุณ
ครับ
ที่เอ่อมีสะพานบุญชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้
เอาเอาป้าดีกว่า
อ่า
เออ ขอขอบคุณมากๆ
ครับแล้วก็ นี้นะครับก็ผมแนะนำตัวแทนชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่ได้ร่วมนะครับอุปถัมภ์ชมรมกันเข้ามานะครับก็เขตนี้นะครับเราอยู่กันที่ตำบลห้วยหมอนทองนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับเราก็อยู่ใกล้ๆบ้านกันนะครับเราก็เห็น มีการเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็ได้ช่วยเหลือกันนะครับตามที่เราพอจะช่วยเหลือกันได้นะครับคนไทยไม่ทิ้งกันครับผมแล้วก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆนะครับที่ได้ร่วมอุปถัมภ์ชมรมนะครับขอให้ทุกท่านนะครับที่เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายใดๆทั้งปวงนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สำเร็จมุ่งมั่นปรารถนานะครับทำกิจการการค้าใดๆก็ขอให้เจริญร่ำรวยยิ่งขึ้นไปครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ